จั่งใดจั่งสิเอาถึงน้อนี่เนาะ ต้องให้ลุงจอดเอาบันไดมาขึ้นเอาเนาะจ้ะ มะละกอต้นนี้ลูกสุกเขานี่แซ่บแซ่บพี่น้อง เขาจะหวานพอดีเลยนะจ๊ะ โอ้ตกพัส <laughs> ขึ้นเก็บต้องใส่บันได <laughs> อยู่สูงเนาะ อ้าว
Riese, riese Papaya. Aber so schmeckt sie mir auch. Aber die Leitern sind hier komisch.
เดี๋ยวนะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนตื่นเช้ามาพระเอกอะนี่แหละจ้า กิจวัตรประจำวันที่อยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ ตื่นเช้ามากก็สิรดน้ำต้นไม้กวาดใบไม้ใบไหลค่ะพี่น้อง นี่แหละอันชีวิตวัยเกษียณก็อยากมาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่จั่งซี้ก็ แบบจั่งใดล่ะ ชีวิตแบบพอเพียงสบายสบายแบบนี้แหละอันป้าอยู่กับลุงจอดมักนะคะพี่น้อง มีความสุขจ้ะพี่น้องเอ้ยจ้ะ ยามมื้อเช้าอากาศหนาวหนาวเย็นพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามา <laughs> ได้ใส่เสื้อกันหนาวพุ่นเดะจ้ะ อากาศเย็น แล้วก็สายๆมาก็แดดออกเริ่มอุ่นแล้วจ้ะเนาะ สวัสดีลุงจอด
สวัสดีครับ
ช่วงบ่ายๆบ่ายอยู่ชอบออกมานอนเล่นนี่เนาะจ้ะเพราะว่าซื้อเปลมาแขวนแล้วก็ลมเย็นสบายสบายพี่น้อง อ่าแดดก็บ่บ่ส่องเนาะจ้ะ ลมเย็นสบายอีหลีเพราะว่า ข้างหลังบ้านนี่มันจะเป็นทุ่งนาแล้วก็มีลมนั่นเนาะจ้ะ เย็นสบาย เมื่อก่อนนี่ต้นไม้ยังบ่ทันได้สูงขนาดนี้นี่อันแดดหลายหลายฝั่งนี้เนาะจ้ะ ช่วงฤดูร้อนนี่แฮ่งร้อนคัก อันตอนต้นไม้บ่ทันได้อันสูงขนาดนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้สิบ่ร้อนปานใดเนาะจ้ะเพราะว่าเราปลูกต้นไม้ เอ่อก็คือว่าปล่อยให้สูงนี่ก็คือว่าเพื่ออันห่มเพื่อเพื่อข้างบ้านเฮาสิได้มีห่มเนาะจ้ะแล้วก็สิบ่ร้อนคักช่วงฤดูร้อนนะจ้ะลุงเพิ่นกวาดใบไม้ไว้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดปุ๋ยหมักว่านะพี่น้องจากเศษใบไม้เนาะจ้ะสิบ่ได้ไปซื้อดินอีกนะจ๊ะเพราะว่ามามาทุกปีถ้ามาบางเทื่อมาปรับตกแต่งสวนนี่ก็สิซื้อปุ๋ยซื้อดินนะจ๊ะเนาะเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อดินอีกแล้วเดี๋ยวเฮาเฮ็ดปุ๋ยหมักว่าซั่นว่ามื้อนี้สิไปติดต่อผู้ใหญ่บ้านให้เพิ่นไปอำเภอนำเนาะจ้ะมื้ออื่นสิไปยื่นเอกสาร ขอทำทะเบียนอ่าบ้านให้ลุงเนาะจ้ะทะเบียนบ้านเล่มเหลืองเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็จะอันขอเฮ็ดบัตรประชาชนให้ลุงเนาะจ้ะบ่รู้ว่าสิผ่านบ่ผ่านนะคะพี่น้อง การที่ไปยื่นขอเฮ็ดบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านเล่มเหลืองให้สามีฝรั่งเนาะจ้ะเฮาก็ต้องมีคนไปรับรองนี่สองคนเด้อจ้ะก็คือผู้ใหญ่บ้านอีกผู้หนึ่งแล้วก็คนที่เฮารู้จักอีกผู้หนึ่งนะจ๊ะก็เลยสิไปอั่นติดต่อผู้ใหญ่บ้าน ไปถามเพิ่นมีเวลาบ่มื้ออื่นเนาะจ้ะไปนัดไว้น่ะนะจ้ะเนาะอ่าเพิ่นมีเวลาไปให้บ่นะจ๊ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจป้าอยู่อ่านทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้ะดีใจแฮงพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ถ้าป้าอยู่ตอบช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะก็ตอบทุกๆคอมเมนต์นั่นล่ะจ้ะเด้อแต่ว่าจะช้าจักหน่อยเนาะจ้ะขอโทษขออภัย เอฟ ซี อันนี้จะเป็นร้านขายของเก่านะจ้ะหลายหลายของเพิ่นค่ะพี่น้อง ลุงเพิ่นก็จะมาขายของที่เพิ่นชอบพวกเหรียญทองแดงเหรียญเงินนะจ๊ะหรือพวกรูปปั้นเนี่ยประมาณนี้นะจ๊ะที่ลุงสะสมร้านนี้จะมาแวะทุกปีทุกปีที่มากันเนาะจ๊ะ ของใช้พุ่นน่ะถ้วยชามจ้ะพี่น้องสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องหลายหลายจ้ะ หลายหลาย ร้านใหญ่ใหญ่นี่อยู่สารคามเด้อจ้ะแล้วก็อันอยู่หม้อง ใกล้ๆกับสะพานข้ามแม่น้ำชี เส้นทางเอ่อสารคามกาฬสินธุ์เด้อจ้ะ ร้านใหญ่ใหญ่ นั่นล่ะพวกตุ ถ้วยจานก็มีแบบเยอะเลยจ้ะพี่น้องร้านเขาเจ้าเนี่ย มีสองล็อกเนาะจ้ะ สองล็อกล็อกใหญ่เลยจะพวกตู้เสื้อผ้ามีสารพัดทุกอย่างแหละจ้ะพี่น้องโอ้ยของที่อยู่นี่เนาะจ้ะเพิ่นจะมาจากญี่ปุ่นจ้ะ ใครสนใจก็มาได้เด้อจ้ะนี่ เส้นทางนี่จ้ะอยู่ตีนสะพานข้าม แม่น้ำชีเลยจ้ะแม่น้ำชีระหว่างเอ่อ บ้านท่าขอนยางเนาะจ้ะนี่เส้นทางนี่เนาะจ้ะ เส้นทางนี้เนาะจ้ะ ทางนี้จะไปสารคามจ้ะนี่ นี่เนาะนี่ สินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นจ้ะนี่ แล้วก็ เพิ่นส่งถึงบ้านจ้ะ บริการส่ง ฟรีระยะยี่สิบกิโลเมตรเนาะจ้ะ นอกนั้นก็เพิ่นจะคิดเป็นกิโลเมตรละห้าบาทนะจ๊ะนี่ถนนเส้นนี้เด้อจ้ะ
นี่คือกล้องส่องทางไกลที่ลุงได้ซื้อจากร้านขายของเก่ามาเนาะจ้ะกล้องตัวนี้จะเป็นกล้องยี่ห้อดีเพิ่นติดป้ายราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ลุงก็ได้ต่อลดลงได้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ลุงว่า หนึ่งพันห้าร้อย ได้บ่เจ้าของร้านเพิ่นว่า <laughs> ลดให้เต็มที่แล้วซั่นว่าเนาะจ้ะลุงก็ได้เข้าไป search เบิ่งในเอ่อ Google หรือใน eBay เนาะจ้ะราคาปกติกล้องรุ่นนี้จะอยู่ที่สามประมาณสามร้อยยูโรคิดเป็นเงินบาทบ้านเฮาก็ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเนาะจ้ะ แต่บ่รู้ว่าลุงเพิ่นสิขายต่อหรือเพิ่นสิเอาไว้ใช้เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้เบิ่งกล้องก็ยังดูใหม่ๆอยู่เลยจ้ะเนาะไปบ้านผู้ใหญ่บ้านมาค่ะพี่น้องบ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นป้าอยู่ก็บ่รู้จักเพิ่นดอกไปหาถามคนเอาถามผู้นั้นผู้นี้ถามตั้ง สามสี่ คนค่ะพี่น้องเขาเจ้าก็เลยพาไปนี่บ้านผู้ใหญ่บ้านมีหอกระจายข่าวสูงๆนี่ว่าซั่น <laughs> ไปหมาเพิ่นหลายหลาย สามสี่ ตัวก็บ่กล้าเข้าไปแล้วก็บ่เห็นคนออกมาเนาะอันนี่นี่อันก็เลยไปถามบ้านอีกข้างบ้านเนาะจะได้ยินเสียงคนเว้ากันนะถามมันไปถามถึกเมียเพิ่นพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย เอออีกผู้นึงอันนั่งอยู่ข้างๆกันก็เลยว่านี่เมียเพิ่นว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยว่าป้าป้าสิพาไปอืมเพิ่นอยู่เอ่อบ้านหลังเอ่อตรงกันข้ามกับผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละจ้ะเนาะเมียเพิ่นก็เลยพาเข้าไปเพิ่นว่าผู้ใหญ่บ้านอยู่เรือนอยู่ คือเงียบแท้ป้าอยู่เลยว่าจังซี่เนาะจ้ะ ทีนี้อันไปเนาะจ้ะก็ได้พ้อเพิ่นก็ได้ถามเพิ่นเนาะจ้ะว่าเพิ่นสิอันได้ ไปอำเภอนำได้บ่มื้อนี้นะจ้ะตกลงเพิ่นมีเวลาว่างเนาะจ้ะเพิ่นทำงานอย่างอ่ามีนัดอย่างอื่นนะจ้ะพี่น้องตกลงเพิ่นก็เลยว่ามื้ออื่นสิไปอ่า ไปรับรองเอกสารให้เนาะจ้ะ ตอนนี้ว่าสิมากินข้าวกันร้านอาหารริมแม่น้ำชีจ้ะพี่น้องวิวทิวทัศน์งามงามหม้องนี้เคยมากินกันทุกปีทุกปีแหละจ้ะมานั่งท่าตั้งโดนพี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าร้านเขาเจ้าปิด ทีนี้ป้ายุก็เลยอั่นโทรไปนั่งท่าตั้งโดนก็บ่มีคนอั่นมาถามบ่มีอั่นพนักงานออกมา <laughs> ถามนะคะพี่น้องก็เลยสงสัยเนาะจ้ะแปลกนะปกติถ้ามานั่งนี่ก็สิมีอั่น พนักงานเพิ่นเข้ามาอั่นถามเฮาเนาะจ้ะก็เลยโทรไปโทรไปอั่น เบอร์มือเจ้าของร้านเพิ่นเลยว่ามื้อนี้ร้านปิดเพิ่นไปเที่ยวค่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปอั่นพาลูกน้องไปเที่ยวเพิ่นมื้ออื่นจั่งสิเปิดร้านว่าซั่นว่าก็เลยบ่ได้กินข้าวกันซะแล้วน้อง ก็เลยนั่งชมวิวกันริมแม่น้ำชี ไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเลยจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่